ตรงกลางสัก
พาเที่ยวสวนส้มครับ อันนี้ก็ใกล้เวลาจะได้เก็บละนะ ใกล้เวลาจะได้เก็บส้มแล้ว นะครับแต่ปีนี้ราคามันไม่ดี พาชมครับ อันนี้เป็นเขาเรียกว่าส้มสายน้ำผึ้ง นะครับอันนี้อยู่ ในไร่นะครับ ไม่มีสัญญาณเน็ตนะครับไม่มีสัญญาณเน็ตนะสัญญาณโทรศัพท์ก็คือ มันอยู่ในหุบเขา ไฟก็ไม่มี นะครับ อันนี้ก็บ้านพักคนงานนะครับ เขาปลูกหลายอย่างข้าวข้าวสาลีก็ปลูกมาสวนแล้วก็ ครับ เก็บพริกเก็บพริกไปกิน พริก ข้างบนข้าวโพดนะครับข้างบนก็เป็นข้าวโพด พริกโอ้โห ทาง นะ เก็บพริกบนดอย นะครับ ส้ม ผักกาดก็มีปลูกผักกาดด้วย นะครับ เดี๋ยวขอเวลาเก็บพริกก่อน ก็ขอสวัสดีครับ เพื่อนๆทุกคนเนาะเราก็ไม่ได้เจอกันนาน เนื่องจากว่า ผมก็มี ภารกิจหลายอย่างงานหลายอย่างเนาะทั้งงานไร่งานสวนนะครับ ก็เท่าที่ผมได้นำเสนอไปขั้นต้นแรกแล้วเนาะว่านะครับทั้งงานไร่อะไรเราคือเราลงทุนไปแล้วเนาะ ถึงร่างกายจะไม่แข็งแรงแค่ไหนเราก็ต้องสู้ครับเพราะว่ามันคือเงิน มันคือเงิน เราต้องใช้เงินในการรักษาตัวนะครับแล้วก็ อีกอย่างหนึ่งผมก็ไม่ทอดทิ้งนะครับคือก็พยายามที่จะทำคลิปให้ได้ทุกเดือนนะครับ จะทำคลิปให้ได้ทุกเดือน เรื่องงานประกอบเครื่องก็ทำอยู่นะครับแต่ว่าอาจจะรับออเดอร์น้อยลงนะครับรับตาม limit เนาะ ถ้าคนไหนรับได้ก็เราก็ ประกอบให้ก็ประกอบไป เรื่อยๆครับก็ประกอบไปเรื่อยๆเดือนนี้ก็ประกอบไปหลายเครื่องเพราะว่าพอมีเวลาปั๊บนะตอนตกตอนเย็นนี่ผมก็มานั่งทำงานอย่างนี้แหละนะครับ นะกว่าจะได้หลับได้นอนเนาะ นะก็ทำไป ส่งไปแต่ว่าตอนนี้ก็จะรับออเดอร์น้อยลงหน่อยนะเพราะว่าเวลาผมทำคลิปทีไรนะครับออเดอร์มันเข้ามาเยอะเลยนะครับออเดอร์มันเข้ามาเยอะเลยผมก็เลยห่างๆเรื่องคลิปไปหน่อยนึงห่างๆเรื่องคลิปไปหน่อยนึงเออคนอื่นเนี่ยเขาอยากได้ออเดอร์นะแต่ว่าเราเนี่ย เออคือเรารับตามจำนวนจำกัดเนาะแต่ ต่อไปก็อายุอานามมันก็เริ่มเยอะขึ้นนะครับเยอะขึ้นเนาะแล้วก็ร่างกายมันก็เหมือนกันนะมามันมันก็อาจจะไม่ไหวนะครับ แล้วก็ก็เลยรับงานน้อยลงแต่ว่า บางครั้งมันก็ขัดใจเพื่อนๆไม่ได้นะครับ แต่เรื่องไร่เรื่องสวนมันทิ้งไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าเราลงทุนไปเยอะลงทุนไป เกือบหลักล้านนะครับอ่า ลงทุนไปเกือบหลักล้านเพราะฉะนั้น เราก็เลยต้องไป สนใจเรื่องเรื่องไร่ด้วยเราจะเอาเวลามา ทำคลิปอย่างเดียวมันก็ไม่ได้ก็เลยช่วงนี้ก็เลยคลิปขาดขาดหายหายนะ เดี๋ยวมันจะมีเมกะโปรเจกต์ครับเป็น เมกะโปรเจกต์ที่ผมจะทำ นะครับก็ให้เพื่อนๆคอยติดตามแล้วกันว่าเมกะโปรเจกต์ของผมเนี่ยมัน มันคือโปรเจกต์อะไร ลงทุนเยอะครับลงทุนเป็นแสนนะครับลงทุนเป็นแสนเมกะโปรเจกต์นั้นอันนี้นะก็อยากให้เพื่อนๆคอยติดตามนะคอยติดตามก็ขอขอบคุณครับที่ทุกคน ได้กดติดตามเข้ามามันคือกำลังใจให้กันกับผู้ผลิตรายการเนาะแล้วผมก็พอเห็นผู้ติดตามยอดการติดตามมันเพิ่มขึ้นผมก็เอาไม่ทอดทิ้งครับก็พยายามที่จะ ทำคลิปออกมาจริงๆเรื่องคลิปของการ ผลิตนะ เครื่องก็ตามหรือว่าการฟื้นฟูก็ตามผมได้สอนไปทั้งหมดแล้วนะครับสอนไปทั้งหมดแล้ว ผมก็ไม่มีเรื่องใหม่อะไรจะมาพูดนะ ยกเว้นว่าเออนานๆครั้งมันผ่านไป สักระยะหนึ่งนะแล้วเดี๋ยวเราก็จะมาพูดทบทวนกันทบทวนกันแต่ขอให้มีเวลาแต่ช่วงนี้มัน อ่า เวลามันต้องมุ่งเน้นไป มุ่งเน้นไปอยู่ที่การเก็บเกี่ยวก่อนเนาะ มันคือรายได้ของครอบครัวเนาะ เพราะฉะนั้นก็ ขอฝากเพื่อนๆไว้แล้วกันนะเดี๋ยวอันนี้ผมก็จะประกอบอีกตัวหนึ่งเนาะนี่ก็ ก็ทำไว้แล้วเนาะก็ทำไว้แล้วก็ เจาะรูเจาะฝาเจาะเคสอะไรไว้แล้วทุกอย่างก็เจาะไว้แล้วเหมือนเหมือนเดิมครับ ตอนนี้ก็ลิงก์สายหมดแล้วเดี๋ยวก็จะมาเข้าอยู่ที่ ฝาหน้านะครับฝาหน้าแล้วเราก็จะได้ส่งเครื่องไปให้เพื่อนๆนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณครับเดี๋ยวคอย ติดตามกันไปเรื่อยๆนะ ขอให้มีเวลาก่อนนะครับถ้ามีเวลาเดี๋ยวก็จะ คือการทำไร่ทำสวนมันก็ไม่ใช่ว่ามันจะยุ่งไปทั้งปีแล้วเนาะมันก็จะมีเวลาพักของมันอยู่เวลาพักของมันผมก็จะมาเน้นทำเครื่องนะ นะครับเพราะฉะนั้นก็ ช่วงนี้ก็อาจจะขาดขาดให้หายไปสักนิดหนึ่งนะครับ โอเคมาเดี๋ยวผมจะมาเริ่มประกอบฝาละ นะครับคลิปนี้อาจจะไม่ยาวนะเพราะว่าเราก็ทำซ้ำทำซากเกี่ยวกับเรื่องคลิปมา เยอะแล้วเนาะอืมอืมเรื่องรายละเอียดอะไรต่างๆก็ได้พูดไปอยู่ในคลิปแล้ว ก็หลายท่านนะครับก็ทั้งขอวงจรเอ่ยนะครับขอวงจรเอ่ยขอทราบราคาเอ่ยไอ้คำว่าขอทราบราคานะท่านไปดูอยู่ที่คลิปเก่าก่อนเนาะว่าต้นทุนมันสร้างกันอยู่ที่เท่าไหร่ ต้นทุนสร้างนะ อ่าหรือว่าอ่าถ้า ท่านก็ ลองคอมเมนต์เข้ามาดูนะครับเพื่อนๆหลายคนก็ลองทำกันดูแล้วกันนะแต่ว่าราคามันจริงไหมตามที่ผมได้พูดไปนะว่าอืมต้นทุนการสร้างของมันอยู่อยู่ที่เท่าไหร่ งานมันละเอียดครับงานมันละเอียดแล้วก็งานมันออกมาดีนะราคามันก็ อาจจะสูงนิดนึงเพราะเราเลือกใช้อุปกรณ์ที่มันดีไง ไง อุปกรณ์ที่มันดีมันทนมันถึกนะ แล้วก็ ต้นทุน ต้นทุนการทำนะครับต้นทุนการทำกับ กับ ราคามันก็ ต้อง สมดุลกันนะครับสมดุลกันนั่นนะอยากได้ของดีราคาถูกมันไม่มีในโลกหรอกครับมันมีแต่ไอ้พวก หลอกลวงเท่านั้นแหละ นะ หลอกลวงท่านทั้งนั้นแหละแต่ผมเนี่ย โอ้ไม่มีเลย คุยกันไปตรงมาเลยนะครับ รับได้ผมก็ทำให้รับไม่ได้ผมก็ไม่ทำ นะ ทำไปผมก็ เข้าเนื้อเข้าตัว นะแต่ว่า เรื่องถ่ายทอดวิชาเนี่ยผมถ่ายทอดหมดแล้วนะหมดเปลือกแล้วนะ หมดเปลือกหมดเปลือกแล้วท่านก็ ลองไปดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้ก็ต่อสายลิงก์สายอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะขอเวลา ปัดไอ้พวกเศษ นะ เศษอะไรต่างๆคือเราจะเอาออกให้หมดก่อนก่อนที่เราจะเดินเครื่องแล้วก็จะเป่าเป่าออก นะครับ พอดี ในระหว่างที่ทำไปก็ ตอบตอบคอมเมนต์ไปนะครับบางคนก็สอบถามเข้ามาทางไลน์เราเราก็ตอบปัญหาไปนะครับก็ถือว่า คุยกันจริงๆผมก็ไม่ทอดทิ้งครับก็ไม่ได้หายไปไหนนะครับ วันนี้ที่ทำคลิปนะครับนานๆครั้งมาทำทีนึงนะครับแล้วก็ก็จะให้ดูว่าเออส่วนใหญ่ช่วงนี้ผมไปไหนช่วงนี้ผมคืออยู่ไร่นะครับอยู่ไร่ นะครับอยู่ไร่ด้วยดูแลนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็จะถึงเวลาการเก็บส้มแล้วนะครับก็จะเตรียมงานนะครับ แล้วก็ พอว่างพออะไรปุ๊บผมก็มานั่งประกอบเครื่องแล้วก็ตอบคอมเมนต์บางทีในช่วงอยู่ไร่นะบางทีหลายท่านนะติดติดต่อผมไม่ได้มันอยู่ในหุบเขาครับมันอยู่ในหุบเขาพื้นที่มันอยู่ในหุบเขาเลยนะครับโทรศัพท์ก็โทรไม่ได้เลยนะครับ ถ้าผมจะโทรศัพท์แต่ละทีเนี่ยผมต้องเดินขึ้นไปอยู่บนยอดเขานะครับ เพื่อจะโทร หรือว่าเพื่อจะรับ ข่าวสารรับข้อมูลนะครับ เพราะฉะนั้นก็ก็เลยต้องนำเรียนกับเพื่อนๆว่าไม่ได้หายไปไหนไม่ได้ทอดทิ้งกันไปไหนทุกคนมีภาระกันหมดนะครับทุกคนก็มีหน้าที่การงานกันหมดทุกคนก็เหมือนกันนะ ตัวผมก็เช่นเดียวกันเนาะ แล้วก็เดี๋ยวจะมีเมกะโปรเจกต์นะครับประมาณ สิ้นปีเนี่ยนะครับก็จะเริ่มแล้วนะครับเดี๋ยวคอยดูติดตามผมก็จะถ่ายทำคลิปให้ดูนะครับว่า ผมจะไปทำอะไรเมกะโปรเจกต์ตัวนี้นะครับลงทุนนะครับหลักแสนนะครับ หลักแสนถ้างานงานนี้ผ่านนะครับอ่า กลายเป็นหลักล้านเลยนะครับอืม โอเคเดี๋ยวคอยดูแล้วกันว่า ผมจะทำอะไรคลิปนี้ก็ เดี๋ยว ก็ไม่ได้พูดอะไรมากเนาะ เพราะว่ามันกระชับกระชับหน่อยนะเพราะว่า งานมันหน้าที่หลายอย่างนะครับ ประกอบแล้วนะครับ ตอนนี้กำลังทดสอบระบบการชาร์จอยู่ เดี๋ยวขอเวลา นะครับ ติดยี่ห้อสักแป๊บหนึ่ง อ่ะอันนี้ก็เป็นหน้าตาเต็มๆนะครับ อ่าหน้าตาเต็มๆของเครื่องนี้ อ่า ท่านจะเห็นไหมครับว่า สีโลโก้ได้เปลี่ยนไปนิดนึงนะครับแล้วก็มีติดอะไรนิดนึงนะครับ อ่าสีโลโก้ที่เปลี่ยนไปนะครับ ไม่ใช่ เปลี่ยนเพราะอยากเปลี่ยนนะครับเดี๋ยวมันจะมีเหตุผลนะครับเดี๋ยวผมจะพูดในช่วง ต้นปีนะครับเป็นปีหกแปดแล้วกันนะครับว่าสาเหตุที่ทำไมต้องเปลี่ยนนะครับนะ อันนี้ก็เป็นรูปโฉมให้ท่านดูนะครับ ก็ถือว่าฝากไว้นะครับ ถ้าใครยังสนใจอยู่ก็ลองเอ่อ ถามเข้ามาเนาะ อ่ะ ลองถามเข้ามาแล้วก็ตอบกันเข้าไปในไลน์นะครับตอบกันเข้าไปในไลน์เดี๋ยวผมมีเวลาว่างนะครับหรือว่าผมเดินหาสัญญาณเน็ตได้เพราะช่วงนี้ผมยังอยู่ดอยอยู่นะครับผมก็จะได้ตอบปัญหาให้ท่านฟังนะครับตอบปัญหาให้ท่านฟังก็ก็ไม่ได้ทอดทิ้งกันไปไหนครับเราก็ยังอยู่กันเหมือนเดิมนะอยู่กันเหมือนเดิมนะ อ่าไม่ต้องกลัวว่าผมจะ ทิ้งหายท่านไปไหนนะครับนะผมก็มีภารกิจงานที่มันต้องทำอยู่หลายอย่างนะครับ แล้วก็ช่วงนี้ก็อาจจะไม่ค่อยได้ทำคลิปเนาะเพราะว่า เราต้องไปดูแลเรื่องอะไรเรื่องสวนเนาะ นะครับก็ขอฝาก ให้ติดตามกันละกันนะครับถ้ามีการ เปลี่ยนแปลงหรือว่ามีการพัฒนาการอะไรเกิดขึ้นหรือว่ามี ไอเดียอะไรดีๆขึ้นมาเกิดขึ้นท่านก็ก็จะได้รู้นะครับเวลาผมมีโปรเจกต์อะไรใหม่ๆขึ้นมานะครับท่านก็จะได้รู้เนี่ยครับเวลาผมนั่งทำงานเนี่ยผมไม่ใช่ อันนั้นเฉยๆนะครับเนี่ยนั่งเขียนแบบอยู่ไปอยู่กับนี่บนโต๊ะบนอะไรนะเขียนไปเรื่อยเปื่อยนะครับคำนวณอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ <laughs> โอ้กลางค่ำกลางคืนผมก็ไม่ได้หลับได้นอนนะครับเวลาผม นอนเนี่ย แป๊บเดียวครับนอน สามสี่ ชั่วโมงเดี๋ยวผมก็ ลุกขึ้นมาแล้วผมก็มานั่งคิดแล้วนะครับ จะทำอะไร นะครับไม่ใช่ว่าคิดแต่เรื่องทำเครื่องนะคิดเรื่อง ไร่นาสวนด้วยอะไรด้วยอะไรที่อยากจะทำอยู่นะเท่าที่ชีวิตตัวเองยังสามารถทำได้นะ เพราะว่าก็อยากจะฝากทิ้งผลงานอะไรไว้นะให้กับ เกี่ยวกับมวลมนุษยชาตินะผมพูดอย่างนี้แล้วกันกับมวลมนุษยชาตินะ เออเราก็จะได้ฝากผลงานอะไรทิ้งไว้เนาะท่านว่าเรายังยังมีเรี่ยวมีแรงทำอยู่นะครับ โอเคนะครับก็ฝากกันไว้เนาะก็ขอขอบคุณสำหรับทุกท่านเนาะเดี๋ยวเราค่อยมาพบกัน ใหม่นะครับก็คิดว่าเดี๋ยว เอ่อ เดือนหน้าเดี๋ยวจะทำคลิปอีกสักคลิปหนึ่งเนาะเดี๋ยวผมก็อย่างที่ผมบอกว่าผมมีงาน เอ่ออเมริกาโปรเจกต์อยู่นะครับหลังจาก เอ่อเสร็จเรื่อง ไร่สวนแล้วผมก็จะมีเอ่อโปรเจกต์ใหญ่นะครับ โอเคนะเดี๋ยวคอยติดตามกันนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่อุตส่าห์นั่งทนดูคลิปกันแล้วก็ กดติดตามกันนะเป็นกำลังใจให้กันอย่างเนี้ยด้วยดีเสมอมานะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ทิ้งกันไว้เพียงเท่านี้ก่อนเนาะโอเค นะครับ อ่าเสร็จและเออจะได้ส่งให้เขานะครับ นี่พยายามที่จะ เบาๆเรื่อง เอ่อ ออเดอร์แล้วนะครับเพราะว่ายิ่งทำคลิปงานมันยิ่งเข้า พองานมันเข้าเราก็ไม่มีเวลาพอพอไม่มีเวลาเดี๋ยวก็จะเสียอารมณ์กันเอาละแค่นี้แหละพูดกันแค่นี้แหละนะครับอ่าบ๊ายบาย ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ